ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 นะฮะ ตุลา 2564 นะฮะ เป็นวันที่ตื่นมาเหมือน กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งนะฮะ เหมือนในสิ่งที่ไม่เคยเป็นเลยฮะ มีการตัดคลื่นออกไปหนึ่งตัวนะฮะ คนที่ออกไปก็แสดงว่าเขาไม่ได้ทำในเรื่องที่ผ่านมานะฮะ และก็ยังเหลืออีกระบบหนึ่งนะฮะ ที่ยังอยู่นั่นก็คือ ระบบอ่านความคิดนะฮะ ที่มีการสลับความคิดในจิตใต้สำนึกนะฮะ แต่ไม่มีเสียงคลื่นนั้นเข้ามารบกวนนะฮะ โดยปกติคือมันจะโดนทั้งสองอย่างเลยฮะ แต่นี่คือยังมีการสลับความคิดและเสียงเข้ามานะฮะ แต่ไม่มีคลื่นเข้ามานะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมถูกตัดคลื่นออกไป หรือท่านที่ออกไปนั้นไม่ได้ทำ ก็เลยอยากจะลองดูว่า ถ้าเอาระบบตัวนี้ออก และผมยังรับรู้ในสิ่งไหนนะฮะ ก็แสดงว่าคนที่ออกไปท่านที่ออกไป ท่านไม่ได้ทำ คนที่ยังอยู่นั่นคือคนที่กระทำทั้งหมดนะฮะ ผมเชื่ออย่างนั้น ไม่รู้ว่าท่านไหนที่ตัดคลื่นออกไปนะฮะ ถึงจะมีการใช้เครื่องอ่านความคิดอยู่อีกระบบหนึ่ง แต่มันก็ยังดีกว่าที่มีคลื่นนั้นแทรกเข้ามานะฮะ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดผมปีนี้นะฮะ <coughs> วันสารทใหญ่ที่จะถึงนี้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกทีหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่มีการตัดออกอีกระบบหนึ่งฮะ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดผมปีนี้ละกันที่ไม่เคยได้ ขอบคุณครับ